ยุคที่ 12 ชื่อว่า จักรพรรดิราช มีอรรถาธิบายว่า พระยาธรรมิกราช จะปกครองในยุคนี้ ต้องขอย้อนไป เมื่อสมัยกบฏผู้มีบุญอีสาน ผู้นำตั้งตนเป็นผู้วิเศษ ราศีอริยะเมตไตร สู่จดหมายลูกโซ่ ยุคแรกในไทย ภาคอีสานเป็นภาคที่มีกบฏผู้มีบุญ มากกว่าทุกภาคของประเทศไทย นับตั้งแต่กบฏผู้มีบุญครั้งแรก ปี 2242 รัชสมัยสมเด็จพระเพทราชา จนถึงปี 2502 มีกบฏผู้มีบุญ เกิดขึ้นในภาคอีสานถึง 9 ครั้ง ในช่วงเวลา 260 ปี 1. กบฏบุญกว้าง ปี 2242 และ 2. กบฏเชียงแก้ว ในปี 2334 ในรัชกาลที่ 1 3. กบฏสาเกตงง ปี 2360 รัชกาลที่ 2 4. กบฏสามโบก ปี 2442 ในรัชกาลที่ 5 5. กบฏผู้มีบุญอีสาน ในปี 2404 ในรัชกาลที่ 5 6. กบฏหนองหมากแก้ว ปี 2467 ในรัชกาลที่ 6 7. กบฏหมอลำน้อยชาดา ปี 2479 ในรัชกาลที่ 8 8. กบฏหมอลำโสภาพลตรี ในปี 2483 ในช่วงรัชกาลที่ 8 และ กบฏศิลา วงศิลป์ในปี 2502 ในรัชกาลที่ 9 แต่กบฏผู้มีบุญอีสานที่ขยายความเชื่อได้กว้างขวางที่สุด คือกบฏผู้มีบุญอีสาน ในปี 2444 ถึงปี 2445 โดยมีผู้ตั้งตัวเป็นผู้มีบุญถึง 60 คน กระจายอยู่ถึง 13 จังหวัด คือจังหวัดอุบลราชธานี 14 คน ศรีสะเกษ 12 คน มหาสารคาม 10 คน นครราชสีมา 5 คน กาฬสินธุ์ สุรินทร์ จังหวัดละ 4 คน ร้อยเอ็ด สกลนคร จังหวัดละ 3 คน ขอนแก่น นครพนม อุดรธานี ชัยภูมิ และบุรีรัมย์ จังหวัดละ 1 คน เพราะเหตุใดการกบฏ จึงขยายออกไปทั้งเกือบทุกจังหวัดของภาคอีสาน มากกว่ากบฏผู้มีบุญทุกครั้ง กบฏผู้มีบุญ น่าจะมีวิธีการขยายความเชื่อเพียงเพื่อ คนให้มาร่วมให้มากที่สุด จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจ ที่จะเน้นในบทความ ความหมายของกบฏผู้มีบุญ กบฏทั่วไปหมายถึงกลุ่มคนที่คิดและกระทำการต่อต้าน ล้มล้างอำนาจรัฐด้วยกำลัง เช่นกบฏเจ้าอนุวงศ์ กบฏปัตตานี กบฏไซบุรี แต่กบฏผู้มีบุญ หัวหน้ากบฏหรือกลุ่มผู้นำฝ่ายกบฏ ตั้งตัวเป็นผู้มีบุญหรือผู้วิเศษ เช่นเป็นพระศรีอริยเมตไตร หรือพระศรีอาน หรือตามความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายเถรวาท เชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้า ที่จะมาตรัสรู้ในอนาคต เมื่อมีคนมาเชื่อเข้าเป็นสมาชิก หรือสานุศิษย์มากพอ ก็จะใช้กำลังโจมตียึดเมือง เพื่อตั้งกลุ่มของตนเองเข้าปกครองแทน แต่หลายกลุ่มยังไม่โจมตีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐ ก็ถูกปราบปรามเสียก่อนแล้ว เช่นในเดือนมีนาคม ในปี 2444 หรืออาจจะเป็นปี 2445 กลุ่มพระแสงตั้งตัวเป็นพระโพธิสัตว์ นายธรรมาตั้งตัวเป็นท้าวอินแปลง นายสาเป็นท้าวสีโห นายหลักเป็นพระยาธรรมิกราช นายบัวลา เป็นพระเกตุสัทธา มีราษฎร 160 คน บ้านบาหาดเมืองมหาสารคามเข้ามาเป็นพวก พอเจ้าหน้าที่จับกุม กลุ่มผู้นำบางคนไปขัง ผู้นำที่เหลือพาราษฎร 160 คน มาแย่งตัวผู้ต้องหาหลบหนีไป กลุ่มกบฏก็สลายตัว สาเหตุของกบฏผู้มีบุญครั้งนี้ มิได้เกิดจากสาเหตุเดียว แต่เกิดจากสาเหตุหลายอย่างประกอบกัน พอสรุปได้ดังนี้ สาเหตุที่ 1 อาจเกิดจากเหตุทางการเมือง อาจจำแนกได้2ประการคือ การเมืองภายนอกประเทศ ได้แก่การขยายอำนาจอย่างน่ากลัว ของจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสสู่อินโดจีน ยึดเวียดนามใต้ไปปกครอง ต่อมาก็เข้ายึดเขมร ซึ่งเป็นประเทศสาระของไทย ในปลายสมัยรัชกาลที่ 4 ต่อมาก็ยึด 12 จุไทย ในสมัยรัชกาลที่ 5 และที่รุนแรงที่สุดก็คือ ยึดฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ที่คือประเทศลาวในปัจจุบัน ในปี 2436 หลังจากนั้นจากสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส ฉบับที่ 3 ตุลาคม 2436 ซึ่งฝรั่งเศสสร้างขึ้น เพื่อจงใจที่จะขยายอำนาจเข้ามาในภาคอีสาน ทำให้ไทยไม่สามารถมีกำลังทหารในเขตรัศมี 25 กิโลเมตร ทางฝั่งขวา แม้กระทั่งจะเก็บภาษีในพื้นที่ดังกล่าวก็ไม่ได้ นอกจากนี้ข้าราชการฝรั่งเศสและเอเย่นก็ยังใช้กำลังข่มเหงคนไทย และข้าราชการไทยในภาคอีสานที่อยู่ในเขต 25 กิโลเมตรด้วย ต่อมาก็เกิดข่าวลือว่า ผู้มีบุญจะมาแต่ตะวันออก เจ้าเก่าหมดอำนาจ ศาสนาก็สิ้นแล้ว บัดนี้ฝรั่งเศสเข้าไปเต็มกรุงเทพแล้ว กรุงจะเสียแก่ฝรั่งเศส อำนาจที่ถดถอยของรัฐบาลไทย ในสายตาของชาวอีสาน จึงเห็นเป็นโอกาสที่จะรวมพลังกัน ต่อต้านจึงได้เกิดขึ้น ส่วนประเด็นสาเหตุจากภายใน นั่นก็คือการปฏิรูปการปกครองของรัชกาลที่ 5 เพื่อให้ระบบการปกครองกระชับ ส่วนกลางสามารถควบคุมหัวเมืองได้เต็มที่ โดยการส่งข้าหลวงใหญ่ และข้าราชการเป็นจำนวนมาก มาทำงานในภาคอีสาน ทำให้ขุนนางท้องถิ่นไม่พอใจ ยิ่งส่วนกลางส่งคนมาเก็บภาษีโดยตรง ยิ่งทำให้ขุนนางท้องถิ่นไม่พอใจยิ่งขึ้น เพราะผลประโยชน์ที่เคยได้รับลดลง เช่นภาษีส่วย หรือเรียกในตอนนั้นว่า เงินข้าราชการ ซึ่งชายฉกรรจ์อีสานจะต้องเสียคนละ4 บาท ขุนนางท้องถิ่น 7-8 ตำแหน่ง ได้รับรวมกันเพียง 55 สตางค์ หรือร้อยละ 13.67 เท่านั้น ส่วนกลางได้รับ 3.45 บาท หรือร้อยละ 86.33 ทางด้านสาเหตุที่ 2 เป็นสาเหตุด้านสังคมและเศรษฐกิจ ประเด็นที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวอีสานเป็นอันมาก นั่นคือภาษีส่วย หรือเงินข้าราชการที่เก็บจากชายฉกรรจ์คนละ4 บาท มูลค่าปัจจุบันก็ประมาณ 3,500 ถึง 400 บาทต่อคน ที่เดือดร้อนเพราะคนอีสานสมัยนั้น เกือบทั้งหมดมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้เงิน เพราะผลิตปัจจัยสี่ได้เอง อยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบพอเพียง มีแต่คนที่อยู่ในเมือง ซึ่งมีจำนวนน้อยมากที่ต้องใช้เงิน ชายฉกรรจ์อีสานในชนบท จึงลำบากมากในการหาเงินมาเสียภาษีส่วย 4 บาท เช่นผู้เฒ่าคนหนึ่ง อายุเกือบ100 ปี ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เมื่อ 20 ปีแล้ว ท่านต้องหาบไก่ 16 ตัว เดินทางถึง 140 กิโลเมตร จากอำเภอมัญจาคีรี เอาไปขายที่ตลาดเมืองโคราชตัวละ1 สลึง ได้เงินมาเสียภาษีส่วย 4 บาทดังกล่าว สำหรับคนไม่มีเงินเสียภาษีดังกล่าว ก็ถูกเกณฑ์ไปทำงานโยธา 15 วัน เช่นการขุดสระน้ำ สร้างถนน สนามบิน ทางหญ้าข้างศาลเป็นต้น ประกอบกับช่วงก่อนเกิดเหตุกบฏผู้มีบุญเกิดฝนแล้ง ในมณฑลอีสานติดต่อกัน 2-3 ปี เลยยิ่งเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนให้กับชาวอีสานมากมาย เมื่อมีคนมาปลุกระดมให้ลูกหมอลำ ทำให้ชาวอีสานเกิดความหวังว่า จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เป้าหมายของฝ่ายกบฏผู้มีบุญ เมื่อพูดถึงเป้าหมายของฝ่ายกบฏต้องพิจารณาว่า เป้าหมายของใคร เพราะฝ่ายกบฏมีหลายกลุ่มและหลายระดับ หากพิจารณาในกลุ่มของผู้นำ อาจแบ่งได้3กลุ่มกล่าวคือ กลุ่มองค์มั่น ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุด มีเขตอิทธิพลอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ และบางส่วนของมุกดาหารและลาว ริมฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายในปัจจุบัน กลุ่มนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือขับไล่อำนาจของไทยออกไป โดยเฉพาะการยึดเมืองอุบลราชธานี ศูนย์กลางอำนาจของไทยในอีสานตะวันออก แล้วตั้งรัฐขึ้นมาใหม่ โดยจะให้องค์มั่นปกครองอยู่ที่เวียงจันทร์ สมเด็จลุนวัดบ้านชัยปกครองที่อุบลราชธานี องค์เล็ก บ้านหนองซำปกครองที่หนองโซน เมืองอยุธยา องค์พระบาทและองค์ครุฑปกครองที่พระธาตุพนม ส่วนลาวใต้ด้านฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ถ้าเกิดขับไล่ฝรั่งเศสออกไปได้ องค์เก้าและองค์กรมดำ จะเป็นผู้ปกครอง ส่วนกลุ่มบุญจันทร์ลูกเจ้าเมืองขุขันธ์คนกร และเป็นน้องชายของพญาขุขันธ์ภักดีศรีนครลำดวน เจ้าเมืองขุขันธ์ในขณะนั้น มีเป้าหมายอยู่ที่การยึดเมืองขุขันธ์เพื่อตั้งตนจะได้เป็นเจ้าเมือง ส่วนผู้นำกบฏกลุ่มอื่นๆซึ่งเป็นกลุ่มเล็กๆเป้าหมายไม่ชัดเจน เช่นกบฏผู้มีบุญบ้านไม้ เมืองสกลนคร กลุ่มจานเข้มตั้งตัวเป็นท้าววิษณุกรรมเทวบุตร ไม่มีหลักฐานว่าจะล้มล้างหรือต่อต้านอำนาจรัฐ แต่บทบาทที่เขาทำอยู่ก็คือ รดน้ำมนต์และการรักษาคนป่วย กบฏผู้มีบุญเมืองกาฬสินธุ์กลุ่มยายายายหยอง อ้างตัวว่าเป็นพระศรีอริยะเมตไตรกับ ก็ไม่มีหลักฐานว่าต่อต้านอำนาจรัฐ หรือเป้าหมายทางการเมืองแต่อย่างใด บทบาทที่ทำอยู่ก็คือ ความสามารถในการทำพิธีเสี่ยงทาย และให้โชคลาภแก่ผู้ที่มาขอเสี่ยงทายได้ ส่วนในระดับชาวบ้าน เข้าไปร่วมกับฝ่ายกบฏด้วยเหตุผลต่างๆกัน เช่นอยากเห็นสังคมใหม่ที่อุดมสมบูรณ์บ้าง ต้องการให้ผู้มีบุญเสกโกรธให้เป็นทองบ้าง บางก็เข้าไป เพราะศรัทธาให้ผู้มีบุญ โดยไม่ทราบว่าเป็นเป้าหมายของผู้มีบุญคืออะไร ผู้มีบุญจะพาไปไหน คนที่เข้าไปร่วมกลุ่มผู้มีบุญ มีน้อยกว่าคนที่แตกตื่นในคำพยากรณ์และข่าวลือ ซึ่งในเอกสารชั้นต้นระบุว่า มณฑลอีสานกำลังตื่นผู้มีบุญทุกแห่งทุกตำบล ราษฎรทุกเมืองในมณฑลอุดร พากันแตกตื่นว่ามีผู้มีบุญ ในอีสานใต้ข่าวลือ เรื่องผู้มีบุญขยายทั่ว จากมณฑลอีสานถึงมณฑลนครราชสีมา สำหรับวิธีการ ของผู้มีบุญส่วนใหญ่ ที่ใช้เพื่อระดมผู้คน นั่นก็คือการปล่อยข่าวลือคำพยากรณ์ ผู้เปิดข่าวลือก็คือหมอลำและผู้ที่ต่อมาประกาศตัวเป็นผู้มีบุญกับชาวบ้าน ที่ได้ฟังแล้วบอกต่อ หมอลำเป็นผู้ที่สร้างความบันเทิงให้กับชาวอีสานมานานมาก เหมือนกับนักร้องในปัจจุบัน แต่หมอลำทำได้มากกว่านักร้อง เพราะเนื้อหาหรือตัวสาระที่ถูกส่งผ่านไปถึงผู้ฟัง ไม่ใช่มีการเกี่ยวพาราสีความรัก หรือนิทานสนุกสนุก แต่ยังมีเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ยากของชาวอีสาน โจมตีคนไทยว่าใจร้าย สาปแช่งคนไทยให้ตาย ฝูงไทยใจหาย ตายสิ้นบ่หลอ หรือไม่ก็ปลุกระดมไล่คนไทย ไล่ไทยเอาดินคืนมา ฆ่าไทยเสียให้หมด ซึ่งเนื้อหาสาระเหล่านี้ เป็นสิ่งปลุกสำนึกให้ชาวอีสานบางส่วน ต่อต้านอำนาจรัฐ และเกิดความหวังว่า จะมีสังคมใหม่ที่ดีกว่า สังคมที่เขาเป็นอยู่ในขณะนั้น มาถึงวิธีที่สอง นั่นก็คือการใช้พิธีกรรมเพื่อสร้างความศรัทธาในตัวผู้มีบุญ และช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ของชาวบ้าน หรือไม่ก็สร้างความหวัง เช่นการรดน้ำมนต์พร้อมเสกเป่าคาถา ทำโดยพระและผู้มีบุญ ที่เมืองยโสธรพระครูอิน วัดบ้านหนองอีตุ้ม พระครูวิมลวัดอัมพวัน และครูอนันตนิคามเขตวัดสิงห์ท่า เป็นผู้ทำพิธีตัดกรรมจองเวร โดยการรดน้ำมนต์เสกเป่า ล้างบาปกรรมความชั่วต่างๆนานา และเอาเงินที่ชาวบ้านถวายมาบูชาพระธาตุคำบุ พิธีกรรมดังกล่าวชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการล้างบาป ทำให้ตัวบริสุทธิ์เพื่อรอคอยเจ้าผู้มีบุญ